พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และผู้อำนวยการกองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ 2นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมนางสาวพัชราอายุ 41 ปีเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีชำนาญงานเทศบาลตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบภายในห้องประชุมเทศบาลตำบลลาดยาวค่ะ สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบความผิดปกติของเงินกองคลังเทศบาลตำบลลาดยาวหลังพบว่ามีเงินรั่วไหลออกจากบัญชีธนาคารโดยไม่ทราบวัตถุประสงค์ตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม ปี 2565 ถึงวันที่ 17 มกราคม ปี 2566 จำนวน 215 ครั้งรวมเป็นเงิน 15 ล้านกว่าบาทจึงได้จัดกำลังลงพื้นที่จนทราบว่านางสาวพัชราที่เป็นผู้ที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับการเบิกถอนเงินงบประมาณและเงินต่างๆของเทศบาลทำการยักยอกเงินทั้งหมดดังกล่าวไปใช้จ่ายส่วนตัวโดยอาศัยช่องโหว่จากการที่เป็นคนที่ถือรหัสสามารถเบิกถอนเงินออกจากธนาคารได้ค่ะ จากการสอบสวนนะคะนางสาวพัชราให้การรับสารภาพว่านำเงินดังกล่าวไปใช้หนี้ที่กู้มาจากแอปพลิเคชันเงินกู้ออนไลน์ค่ะประกอบกับถูกข่มขู่จึงได้ตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวเพื่อนำเงินไปใช้หนี้พร้อมกับยอมรับว่าทำเพียงคนเดียวนะคะส่วนสาเหตุที่ต้องกู้เงินจากแอปเงินกู้เนื่องจากว่าติดพนันออนไลน์ค่ะ